สร้างบ้านแห่งหนึ่งมากล่าวให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ บ้านดีผ่อนคลายสบายใจ เป็นส่วนตัวใกล้ครอบครัว ชิดธรรมชาติ สวนในบ้าน ประหยัดพลังงาน ลมพัดผ่าน ชายคายาว ไม่อบอ้าว บ้านอบอุ่นค่ะ ซึ่งก็ดูบ้านของพี่นางเป็นตัวอย่างได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็ก แต่ว่าอยู่สบายใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็ถือว่าเป็นบ้านอบอุ่นอีกหลังหนึ่งที่ทางรายการ Living at Home นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เก่งและรายการ Living at Home เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณที่แห่งนี้ด้วยค่ะ กับ Marketplace จากทองหล่อนะคะ ที่ทำให้เรามีสถานที่สวยๆในการถ่ายทำในวันนี้ รวมถึงต้องขอขอบคุณคุณพาทีสารสินนะคะ ซี อี โอ จากนกแอร์ที่ให้เราได้มีโอกาสไปชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆจากร้านดุงเด้งได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะยังต้องขอขอบคุณคุณมิ้งมินยาด้วย ที่ให้พวกเราได้ไปดูเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ไอเดียเก๋ๆนะคะจาก Corner สี่สิบสอง Decor ที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณคณิษฐาแก้วพวงงามหรือว่าพี่นางของเรานะคะ ที่ให้เราได้ไปดูบ้านสวยอบอุ่นบ้านปูนเปลือยริมน้ำค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นปูนอินทรีย์ปูนดีได้ดั่งใจ คอนวูดนวัตกรรมเพื่อโลกสวย และ World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้มค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งและรายการ Living at Home แล้วนะคะ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ